วันนี้แวะมาที่ Street Gourmet ซีคอนบางแค ศูนย์อาหารพรีเมียม ที่เรียกได้ว่ามีแต่ร้านดังๆ รวมร้านอร่อยเป็นหนึ่งในศูนย์อาหารหรือ food court ระดับพรีเมียมในย่านฝั่งธนเลยทีเดียว ก็จัดไปเลยครับวันนี้ ร้านนี้อาหารอินเดีย สยามอินเดียนะครับ เสร็จแล้วทางพนักงานก็จะมาเสิร์ฟให้ถึงโต๊ะเลยนะครับ วันนี้จัดไป สาม เมนูนะครับ มี chicken curry แป้งนานกระเทียม ปานิปุริ และของหวานกุหลาบจามูนนะครับ มาลองกับเมนูแรกนะครับ chicken curry กับแป้งนานกระเทียมนะครับ อัดตักกันให้เต็มเลยครับอืมหืมอร่อยอร่อย ตามด้วยปานิปุริเลยนะครับ ใส่น้ำซอสลงไปนะครับ ตามสูตรการทานปานิปุริครับ ลองดูอืมเต็มปากเต็มคำและตบท้ายด้วยนะครับของหวานกุหลาบจามูนนะครับ ค่าเสียหายก็ไม่แพงนะครับ สามร้อยสิบ บาท ลองแวะมาทานกันดูนะครับที่ซีคอนบางแค